ช่อง Life of Bow นะครับวันนี้พ่อหลุยส์กับดาก้าเนี่ยจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมารีวิว drink ครับ
อ่าเครื่องดื่มนะครับที่หายากที่สุดในเมืองไทยนะครับ
เครื่องดื่มนะครับใช่ครับ ใช่ครับ
มีหลายแบรนด์มากที่พ่อหลุยส์กับดาก้าเคยเห็นตั้งแต่อยู่เมืองไทยนะฮะแล้วก็ไม่มีขายหรือว่ามีขายแล้วราคาแพงมากหายากมากนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยอยากจะมารีวิวให้น้องๆทุกคนดูนะครับอ่าอย่างแรกอันแรกคืออะไรครับดาก้า
ใช่ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นเครื่องดื่มเครื่องดื่มยี่ห้อ Prime นะครับ
ยี่ห้อ Prime นะครับ นะครับเป็นมาใครใครเป็นคนผลิตครับดาก้า
เออมันเป็นยูทูบเบอร์สองคนครับ คือ Logan Paul กับ
อืม
เค เอส ไอ ครับ
อ่าเขาเป็นยูทูบเบอร์ของอเมริกากับอังกฤษนะครับสองคนเป็นคนขาวคนหนึ่งคนดำคนหนึ่งแล้วเขาก็ทำไอ้น้ำอ่ามันไม่ใช่น้ำชูกำลังนะมันเป็นน้ำอะไรน้ำแร่นะครับเป็นน้ำแร่เหมือนเกตาเรดนะครับ
ใช่ครับ แรกครับใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเขาก็เป็นคนผลิตอันนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยดีไหมฮะ Prime ราคาแพงมากที่ประเทศนี้นะครับผม
ครับ อือฮึ แพงครับแพงครับใช่ครับ
นะฮะเป็นรสส้มนะเดี๋ยวให้แม่โบชิมด้วยนะ
ก็คือ
ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะพ่อหลุย
อันนี้เราซื้อมา
สองร้อยเก้าสิบบาทครับผม
สองร้อยเก้า
สองร้อยเก้าสิบบาท อันนี้เรา
ที่นี่ก็หาไม่ง่ายนะ
หายาก
ที่นี่ก็หายาก
แต่ที่เมืองไทยเนี่ยยิ่งหายากส่วนใหญ่จะขายที่อเมริกาครับผมกับอังกฤษ
ใช่ครับ ที่อเมริกาผมว่า
อ่าโอเค
หาหาง่ายครับที่อเมริกา
นะดาก้าชนแก้วครับ
นี่ครับ
อ่า Prime นะครับของ เค เอส ไอ กับ Logan Paul อร่อย
อร่อยครับ
นะแม่โบชิมมั่ง
เป็นไงมันเหมือน
มันเหมือนมันเหมือนแฟนต้าที่แบบไม่ซ่าครับ
ฮะ
อ่ามันคือน้ำส้มนะฮะคุณแม่
เหรอ
มันเป็นมันเป็นเหมือนเกตาเรดเป็นน้ำแร่รสส้มที่ไม่ซ่า
อืม
แต่ว่าไม่หวานนะครับ
เหรอเหมือนเกตาเรดเลยป่ะ
ไม่หวานไม่ค่อยหวาน ก็ก็ไม่ค่อยครับ คือ Gatorade มันจะมันจะหวานครับ เหมือนแบบมันมีน้ำตาลเยอะเยอะกว่าครับ
อ๋อ
อ่าแต่นี่ยี่ห้อนี้กำลังจะดังมากนะครับโอเคนะครับอันที่สองนะครับคือน้ำ บี แอล เค หรือว่าน้ำสีดำตอนแรกเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นที่เคลือบขวดนะฮะเป็นสีดำแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้ำอันนี้ บี แอล เค เนี่ยเป็นน้ำสีดำเลยนะครับผมอ่าดาก้าเปิดเลยครับแล้วก็ลินสามแก้ว
ว้าว อือฮึ ว้าว คือผมเห็นคนในยูทูบแบบดื่มเยอะมากแบบดื่มบ่อยมากเลยนะครับ
ใช่ใช่คนใน YouTube เนี่ยรีวิวอันนี้เยอะมากเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เป็นน้ำเหมือนสีเฉาก๊วยเลยแต่เขาบอกว่ามีมันไม่มีรสชาติ
เหมือนน้ำธรรมดาเลยใช่ไหมครับ
อ่าดาก้าเคยชิมอันเนี้ยนะครับ
เคยชิมครับเคยชิมครับ
อ่า อืมอันนี้ด้วยสามอันครับ
กลิ่นเป็นไงลูก
ไม่มีกลิ่นครับก็เหมือนน้ำเลยครับก็เหมือนก็เหมือนน้ำเลยครับเหมือน
อืมอันนี้ให้แม่โบพ่อหลุย
ขอบคุณค่ะ
น้ำเลยครับ
เออ
แล้วไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นครับ ก็เหมือนน้ำธรรมดาเลยครับไม่มีกลิ่นอะไร
อืมขอดูหน่อย เนี่ยเป็นน้ำเหมือนสีเฉาก๊วยเลยอะดาก้ากับแม่โบ
อืมแล้วมันเป็นสีดำได้ไงเนาะ
ไม่รู้ดิเนี่ย เนี่ยเป็นสีดำเลย
เออ
เหมือนโค้กครับเหมือนโค้กไม่ซ่าครับ
ใช่ไหม
มันโค้กไม่ซ่ารสชาติเป็นไง
โบมไม่มีรสชาติเลยเหมือนน้ำจริงๆ
ก็เหมือนน้ำครับเหมือนน้ำธรรมดาครับ
เหรอ แล้วเขาใส่อะไรให้เป็นสีดำไม่รู้เนาะ
ไม่รู้อ่ะอืมเหมือนน้ำเปล่าเลยนะ
แต่เป็นน้ำอัลคาไลน์
แต่เป็นน้ำเปล่าสีดำใช่
อืม
เนี่ยแปลกมากเลยอะโบ
แล้วก็แพงครับ แล้วก็แพงครับ
แล้วก็แพงสองร้อย
แล้วรา ราคา
แพงอยู่ครับสองร้อยกว่าบาท
กว่าบาท ทุกอย่างสองร้อยบาทอันที่สามนะครับเป็นน้ำเครื่องดื่มที่หายากในเมืองไทยนะคือวิตาอินเอ็กซ์ตร้าของบริษัทโพก้านะครับแต่แม่โบเนี่ยมาบอกพ่อหลุยว่าเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่ผลิตในเมืองไทยนะครับแล้วก็มาดูข้างหลังเนี่ยเขียนว่า
ใช่ ใช่ครับ
Product of Thailand นะครับหรือว่าเป็นเครื่องดื่มที่ผลิตในเมืองไทยจริงๆและเป็นเครื่องดื่มที่ขายดีมากๆเลยดาก้าเนี่ยชอบอันนี้มาก
ใช่ครับ
นะครับแล้วมันหอมมากเลยอ่ะ
หอมครับ
มันคล้ายๆน้ำวิตามินครับผม
วิตามินครับใช่ครับ
นะเป็นน้ำวิตามินที่เมืองไทยไม่มีแต่ว่าผลิตในเมืองไทยนะฮะขายดีมากๆในประเทศ
ว้าว
ยู เอ อี นะครับอ่ะดาก้าเปิดแล้วก็รินให้ทุกคนคนละแก้วครับ
ผมเปิดเลยนะครับนี่
อืม
นี่โอเค นี่นะครับ โอ้โห
หอมหอ
หอม
ซ่าด้วย
มมาก หอมละซ่า
แล้วก็สีก็สดใสดีนะครับ
อื
ใช่
ม
สีคล้ายๆกระทิงแดงนะแต่ไม่ใช่
อืม
เป็นยี่ห้อโพก้าซีนะครับบริษัทอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะแต่ไงเขาอาจจะผลิตที่เมืองไทย อ่ะ มามาเดี๋ยวเติมให้เติมให้เต็มเลย
เหมือนเหมือนเรดบูลครับ
เหมือนใช่ไหมแต่กลิ่นหอมนะ
กลิ่นหอมใช่ครับ
Cheers แกลก อืม มันก็ดื่มพ่อหลุยที่ชอบมากเลยอ่ะกลิ่นเหมือนน้ำส้ม
อืม อร่อยครับอร่อยอร่อยครับ
น้ำส้มผสมน้ำผึ้งนะ
แล้วก็ก็มีความหวานด้วยครับ
อืม
มีความหวานด้วย
อืม แล้วก็ซ่าซ่าด้วยครับใช่ครับ
เขาบอกว่า แล้วก็ซ่าด้วยใช่ไหมลูกเขาบอกนักศึกษาที่นี่ชอบดื่มเนาะ
อืม อร่อย
อร่อยจริง
อร่อยจริง โอเคนะครับ อันนี้เครื่องดื่มที่สี่เราจะกินกับวอปเปอร์นะครับวันนี้พ่อหลุยแม่โบกับดาก้าเนี่ยมีวอปเปอร์คนละชิ้นจากเบอร์เกอร์คิงนะครับ
ใช่ครับ
ก็อยากจะรีวิวอันนี้อันที่สี่นะครับ เป็นเ e ปซี่ไนโตรนะครับ หรือว่าเ e ปซี่แบบ
ใช่ครับ
แบบเบียร์สดอ่ะ มันเหมือนเบียร์สดมีไนโตรเจนอ่ะ
อ๋อ
อืม draft cola ปกติเนี่ยเราจะเห็น draft เบียร์ใช่ไหมโบ
ใช่ครับ
อันเนี้ยเป็น draft cola นะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่เคยเห็นที่ประเทศไทย
ไม่เคยเห็นครับใช่
นะครับ แต่ในเนี้ยอ่ะดาก้าเดี๋ยวลองรส draft cola วานิลาก่อนนะดาก้า
วานิลาโอ้
ต้องบีบมันจะได้ไม่สู้ โอ้โห อื้อหือเหมือนเบียร์สดเลยโบ โอ้โห
โอ้โห
ใครเคยดื่มกินเนสนะ อือหือ เหมือนเบียร์เลยอ่ะโบ
ค่ะ
อือหือ
ความนุ่มของฟองเนาะ
ความนุ่มของฟอง อือหือเบียร์เลย
เขาเรียกว่าเป๊ปซี่สดป่ะคะเนี่ย
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ชิมหรอกครับ
มีกระป๋องหนึ่งดาก้า
อ๋อ
เป๊ปซี่สด
โอ้โห
โอ
เป๊ปซี่สด
้
หอมครับหอมครับ
เนาะ
แล้วก็
นี่นี่นี่ในนี้มีอะไรไม่รู้ แต่ถ้าเกิดเป็นกินเนสโอ้เป๊ปซี่สดสุดๆอื้อหือ
ฟองนุ่มมากอ่ะ
เป๊ปซี่แบบสดอ่ะมาดาก้าเดี๋ยวพ่อขอลอง
ก็อันนี้ธรรมดานะครับ
อันนี้เหมือนกินเนสเลยอ่ะโบซูมเลยซูม
เหมือนมากเหมือนมาก
แล้วก็ โอ้โหตอนออกมานี่แบบกลิ่น nitro นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องรินเหมือนเบียร์
ค่อยๆลิ้นใช่ไหมไม่งั้นฟองเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ฟองเหมือนเบียร์เลยโบ อือหือเครื่องดื่มหายากนะอยากจะให้ทุกคนที่เมืองไทยได้ กลิ่นนี่หอมสุดๆอ่ะ
อืม
Oh my gosh
อือหือ
อืม
แล้วแก้วนี้ก็พอดีเป๊ะเลยนะดาก้าดาก้าชอบรสวานิลลา
อืม
ใช่ครับ
หรือรสปกติเอาอันไหน
ผมชอบรสวานิลลาครับ
โอ้โหโบโบ
อืมนี่ให้ดูใกล้ๆนะคะว่า
โบดู
เป็นแบบ draft เนาะวานิลา draft โคลา
อือหือ นุ่ม
จริงป่ะนุ่มมากเลยเหรอ
อืม
อืม
จริงเปล่า
อืม
นุ่ม
นุ่มนุ่ม
กระป๋องเท่าไหร่คะ
ประมาณสองร้อยกว่าบาทฮะ
สองร้อยเก้าสิบ
อือหือ
คือแบบ
นุ่ม
มันมันไม่ค่อยซ่านะครับแต่
อืมแต่นุ่มมา cheers บอยอยากชิมไหมล่ะ
แล้วมันนุ่มมากเลยเหรอคะเอาหรือทานก่อนเลยค่ะ
คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบโค้กหรือว่าเป๊ปซี่แบบซ่าๆ
อืม
อ่า
อยู่แล้วครับ
โหนุ่มมากบอ
จริงป่ะ
รสวานิลลาด้วยนะต้องดูสิ
นุ่มเหมือนแบบดื่มเบียร์สดอะเหรอคะ
อืมแต่นี่มันเป๊ปซี่สด
แต่เป็นโค้กสดเป๊ปซี่สด
อร่อยจริงๆโอ้มันครีมอ่ะ
เหรอ เออ
มันเป็นหัวครีมด้วยอ่ะ
เห็นเห็นอยู่ความครีมของมันนี่คือแบบ
อือหือ
เห็นแล้วอยากดื่มด้วยเลย
โอ้ยอ่ะเดี๋ยวกัน
Very good.
เบอร์เกอร์โอเคเดี๋ยวขอทานเบอร์เกอร์ก่อนนะ
Very good ไหนดูเบอร์เกอร์ที่นี่หน่อยค่ะ
อืม Whopper อ่ะดาก้าล้วงเลย รับประทานอะไรครับดาก้า
อื ม
เปิดนะครับ
มีผักหน่อยเนาะ
มีผักหน่อยใช่ครับ
โอ เค
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทานเบอร์เกอร์ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวกลับมากับอันสุดท้ายนะครับซึ่งไม่มีที่ไทยแต่ว่าอร่อย
เครื่องดื่มสุดท้ายนะคะอันนี้มีใครรู้บ้าง พ่อหลุยรู้ไหม
ดูครับพ่อพ่อเลยเป็นคนซื้อมาครับ
มันคือดังกินโดนัทนะคะแต่ว่าเอ้ยมันคือของดังกินเนาะแต่เป็นกาแฟของดังกินนะคะ
อืม
อันนี้ที่เมื่อกี้ทุกคนเห็นมันเป็นภาษาอาหรับเนาะ
อือฮึ
ครั้งแรกนะแม่โบไม่เคยชิม
ใช่ที่เมืองไทยมีแต่กาแฟสตาร์บัคเนาะ
ใช่แต่ว่าของดังกินมีหลายอันไหมหรือว่ามีแต่กาแฟ
มีแต่กาแฟ
เขาเขียนว่าเป็นพรีเมียมนะคะ
อือหือหนามากสงสัยจะเป็นนมอูฐเปล่า
ก็ดูแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่นมนมธรรมดาค่ะ
อืม
อืมกาแฟออกจะหอมหอมหวานหวาน
อาจจะหอมๆนะ
อืม อร่อยนะกลิ่นมันหอมแต่ว่าไม่ได้หวานจัดนะ
โอ้
ได้อยู่ อืมอืม อืมรสคาราเมลเนอะนึกว่าศูนย์แคลอรี่แต่จริงๆไม่ใช่นะคะมันเป็น รูป อ่าตา coffee เฉยๆตากาแฟเฉยๆก็อร่อยนะถูกใจอยู่ ถ้าเกิดใครอยากดูอีกนะคะก็ลองคอมเมนต์มาบอกเนอะเพราะจริงๆประเทศนี้ มีของแปลกๆแล้วก็มาจากหลายประเทศเนี่ยเยอะแยะมากเลยนะคะถ้าเกิดชอบแบบนี้ก็จะได้รีวิวให้ดูอีกนะและอย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ